พูดแล้วก็อิจฉาท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าธนาคารออมสินเนี่ยมีทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่นะครับและอยากทำธุรกิจในอนาคต มีทุนสนับสนุนสูงสุดถึง สองแสน บาทรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น วันนี้รู้กัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ชมผ่านทาง Facebook GSB SME Startup กับรายการออมสิน Talk About Talk ทุกเรื่องที่อยากให้คุณรู้นะครับ
ออมสิน Talk About Talk ทุกเรื่องที่อยากให้คุณรู้
วันนี้นะครับแบมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ แบมมากับผู้ที่ดูแลทุนสนับสนุนถึง สองแสน บาทนั่นเองนะครับ ทุนนี้จะเป็นยังไงนั้น ขอแนะก่อนอื่นขอแนะนำนะครับพี่จูนนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งพี่จูนนะครับเขาจะเป็นคนที่ดูแลในกิจกรรมที่มีชื่อว่า Smart Startup Company by GSB Startup นั่นเอง เห็นว่ามีคำว่า Company แสดงว่าต้องเกี่ยวข้องกับบริษัทแน่ๆ จะเป็นยังไงนั้นต้องถามพี่จูนดีกว่า
จริงๆ กิจกรรม Smart Startup Company by GSB Startup เนี่ยค่ะ มันทุกๆคนอ่ะอาจจะแบบคุ้นหูกันมาตั้งนานแล้วเพราะว่ามันมีตั้งแต่ปี
อือหือ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กิจกรรมนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้กับนิสิตนักศึกษา ได้มีโอกาสได้เป็นผู้ประกอบการรายใหม่ และสามารถดำเนินธุรกิจได้จริง ตั้งแต่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย
อือหือ
โดยธนาคารออมสินเนี่ยค่ะ จะเป็นเป็นผู้สนับสนุนการจัดตั้งบริษัทจำลอง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะธนาคารออมสินนะคะ ได้สนับสนุนเงินทุนตัวนี้ค่ะ
อือ
ไปให้กับมหาลัยทั้งหมด สิบสามมหาวิทยาลัย
อือหือ
แล้วก็สามสิบแปด กิจการรูปตรงนี้ค่ะ
อือหือ
จะเป็นรูปกิจการของนักศึกษาทั้งหมดนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
อือหือ อืมพี่จูนครับ แล้วคุณสมบัติของน้องนักศึกษาที่จะเข้าร่วมกิจกรรมตัวนี้ครับ ต้องมียังไงบ้างเอ่ย
จริงๆ คุณสมบัติผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ จะคล้ายๆกับ Smart Start Idea ที่น้องปิ๊กได้พูดไปในอี
อือหือ
พี ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ครับ
ก็คือเป็นนิสิตนักศึกษาศิษย์เก่าในมหาวิทยาลัยที่มี เอ็ม โอ ยู กับธนาคารออมสินนะคะ
ก็คือเป็นนักศึกษาปตรีปโทปเอกได้หมดเลย
ชั้นปีไหนก็ได้เลยค่ะ
อือหือ
แล้วก็หรือเป็นศิษย์เก่าที่จบไปแล้วไม่เกิน
อือหือ
ห้า ปีมาร่วมทีมกับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ก็ได้ค่ะ
อือหือ ครับน้องๆที่ทำธุรกิจอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่มีประสบการณ์เขาต้องมีที่ปรึกษาด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเกณฑ์หนึ่งข้อที่ว่าจะต่างกับกิจกรรม Smart Start Idea นะคะก็คือน้องๆจะต้องมีที่ปรึกษาหนึ่งคนที่ทางมหาลัยจัดตั้งมาให้หรือเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของน้องๆเองก็ได้ค่ะ
อือหือ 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 แล้วมีเงื่อนไขอะไรอีกไหมครับ อือหือ
เงื่อนเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือต้องมีผลิตภัณฑ์ของธนาคารออมสินอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะผลิตภัณฑ์ที่เราอยากให้มีเพราะว่าน้องๆจะได้รับเงินทุนสนับสนุนจากธนาคารออมสินใช่ไหมคะ
อือหือ อือหือ
เราจะได้โอนเงินทุนเนี่ยค่ะ เข้าในผลิตภัณฑ์ที่น้องๆไปเปิดอย่างเช่นบัญชีเงินฝาก เอ ทีเอ็ม
ไม่ไมโม่ก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะครับน้องๆต้องกดไลค์กดแชร์เพจ GSB SME Startup ด้วยนะครับ พี่จูนครับแล้วตัวเงินทุนที่ธนาคารออมสินให้ครับมีทั้งหมดกี่ทุนนะครับ
จริงๆเราอย่าเรียกเป็นว่าได้กี่ทุนเลยค่ะเราเรียกว่าเราอ่ะจะให้เป็นสองช่องทางดีกว่าค่ะ
อือหืออือหือ อือหืออือหือ
ช่องทางที่หนึ่งก็คือช่องทางที่มาจาก อี พี ที่แล้วที่น้องปิ๊กได้พูดก็คือเป็นตัว
อ๋อของทางพี่ปิ๊กอ๋อ
Smart Start Idea ที่ผ่านเข้ารอบมาตั้งแต่ช่วง Prototype to Company สิบห้าทีมที่ได้รับเงินรางวัลไปแล้ว
อือหือใช่ อือหือ
สิบห้า ทีมตรงนี้ค่ะ สามารถจะมาเข้าร่วมก็คือได้รับเงินกองทุนการศึกษาตัวนี้ค่ะ สูงสุดถึง สองแสนบาท
อือหือ
โดยได้รับไปเลย เรา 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 ถ้าสมมติว่าน้องๆเข้ามาเราจะให้เลยอะค่ะสิบห้าทีม
อืมอันนี้อันนี้เป็นสายประกวดที่เข้ามาอือหือ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นช่องทางที่สอง ช่องทางที่สองตัวนี้คือน้องๆอาจจะไม่ใช่สายประกวด
อือหือ
อาจจะเป็นแนววิชาการ แต่น้องๆสามารถทำธุรกิจได้จริงอย่างเงี้ยค่ะเราก็มาเข้าช่องทางที่สองก็คือนำแผนธุรกิจมานำเสนอกับมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็จะนำส่งธนาคารออมสินให้พิจารณาเงินทุนเหมือนกันค่ะ
อืม อืม อือหือ
สูงสุดถึง สองแสน บาทค่ะ
อืมพี่จูนครับแล้วเขามีเกณฑ์ในการที่จะคัดเลือกยังไงบ้างครับ
เกณฑ์ก็คล้ายๆกับ Smart Start Idea นะคะแต่ว่าตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่ทำขึ้นมาจริงแล้ว
อือหือ
เกณฑ์จริงๆมันไม่ได้มีอะไรตายตัวนะคะเกณฑ์ก็คือเหมือนแต่ละธุรกิจมันก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่า
อือหือ อือหือ อืมมันแตกต่างกันธุรกิจอยู่แล้ว
คือหลักๆเนี่ยคือเราก็มองความเป็นไปได้ของธุรกิจเป็นในเชิงพาณิชย์เชิงมีทำขึ้นมาจริงอะค่ะใช่ใช่ค่ะมีเทคโนโลยีนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์ซึ่งน้องๆเขามีกันอยู่แล้วอะค่ะ
ก็คือ ทำได้จริงอ่ะเออนั่นแหละอือหือ อืม
แล้วก็มีการบริหารจัดการทางด้านการเงินการตลาดกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจ แล้วก็การบริหารจัดการทีม
อือหือ
ถามว่าดูจากไหน ดูจากที่พูดเมื่อกี้ค่ะ เป็นแผนธุรกิจที่น้องๆนำเสนอมา
อือหือ
แล้วเราก็นำมาพิจารณา
อืม
แล้วก็ให้เงินสนับสนุน
อื
ของให้กับ
ม
น้องๆค่ะ
จากทั้งสองกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Smart Start Idea แล้วก็มาจนมาถึงกิจกรรม Smart Startup Company นั่นเองนะครับธนาคารเองก็คาดหวังนะครับอยากให้น้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมี skill นะครับมีความรู้มีประสบการณ์ในการที่ทำธุรกิจในอนาคตได้เมื่อน้องจบมาแล้วครับน้องๆก็จะสามารถเอา skill ตัวนี้น่ะไปสามารถทำธุรกิจของตัวเองได้ด้วยนะครับซึ่งวันนี้เองก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่จูนนั่นเองนะครับที่มาแนะนำกิจกรรมหรือโครงการดีๆในโครงการนี้นะครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการออมสิน Talk About Talk ทุกเรื่องที่อยากให้คุณรู้
ออมสิน Talk About Talk ทุกเรื่องที่อยากให้คนรู้